Hello. Want a school that has a, a learning environment, a positive uh, feel where, where children feel like they're uh, interactive, they can learn.
มีต้นไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่น
คุณครูคอยเอาใจใส่นักเรียน ให้ทั้งความรู้ การใช้ชีวิต การอยู่ร่วมกัน
มี Facility หลากหลายให้น้องๆได้ เรียนรู้หลายๆอย่าง
อ่านออกเขียนได้ ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยได้ ภาษาไทยคล่อง คือได้ต้องได้ทั้งสองภาษา
คงไว้ซึ่งวัฒนธรรมไทย
เราต้องการให้ลูกแบบว่ามี activity ได้ออกกำลังกาย มีความสุขในวัยเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยมูครับ อายุสาม
เออวันนี้มา ไม่แน่ใจ
ไมโครโฟน
ชื่ออะไรครับ
วินครับ มี ธงชาติแล้วก็มี สยามฟุตบอลแล้วก็มีสยามว่ายน้ำสนามหญ้าให้เพื่อนๆเล่นกับหนูวิ่งกับหนูหนูอยากมาเรียนหนังสือครับชอบคุณครูใจดีครับโอ้ตุนิดเดียวแต่ใจดี มากนิดนึง
อยากบอกว่า ไปโรงเรียนแล้วก็ได้แต่เล่นอย่างเดียวเลย
คุณครูใจดีเพื่อนนิสัยดีอาหารอร่อย อยากเล่นกับเพื่อนมีสนามฟุตบอลและห้องดนตรี Yes, because I like the school.
คือมีความสุขที่ลูกได้เรียนโรงเรียนแล้วทำให้ลูกมีความสุข
ก็คืออยากให้เขาเป็นเด็กดีค่ะ แล้วก็ทำความดีให้ประเทศ ชาติบ้านเมืองของเรา
They could easily qualify with the points, U C A S, et cetera, to get into the, the standard universities in the United Kingdom.
อยากให้ลูกรู้ว่า เราเลือกสิ่งที่ดีให้ลูกที่สุดแล้วแหละ
เรื่องเลือกโรงเรียน หรือว่าเรียนกิจกรรมเปียโนยิมนาสติก ว่ายน้ำแม่ไม่ได้บังคับลูกนะ
เป็นหมอฟันว่าลูกคนเตะฟุตบอลเล่นเปียโนเครื่องบินทุกคนอยากเป็นตำรวจกับจ๊อบ
พัฒนาเด็กๆค่ะให้มีศักยภาพและโดดเด่น
เด็กกล้าแสดงออก
ถ้าเขาชอบทางนี้นะก็สนับสนุนเขาแต่เขาไม่ชอบก็ต้องแล้วแต่เขา
เด็กทุกคนจะมีความโดดเด่นความแตกต่างในเรื่องของความสามารถของเขา ให้เขาได้ลองทำได้ลองเรียนรู้นะครับว่าเขาชอบอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า เพื่อจะดันต่อยอดให้เขาไปในทิศทางในแนวทางนั้น
ลูกเราจะเดินไปในแนวทางไหนเราจะเห็นเขาไปเรื่อยๆเองเลยครับ
อยู่ในสังคมของการเรียนรู้ที่เขาสามารถที่จะต่อยอดหรือเป็นการปูพื้นฐานในอาชีพการทำงานของเขาในอนาคต